สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน โอเคนะผมอยู่กับผมเลยคือวันนี้ผมก็จะมาบอกว่าทำไมเพื่อนๆถึงใช้ skill ฮิมังกรซอในดันไม่ได้นะครับผม โอเคนะผมตอบเป็นคลิปไปเลยละกันนะครับผมก็จะได้กำไรแบบด้วยนะครับผมนะครับก็ตอบในคลิปเดียวนะใครไม่ดูใครดูก็รู้ใครไม่ดูก็ไม่รู้ต่อไปนะครับผม โอเค คลิปนี้ผมก็จะบอกว่าทำไมทุกคนเนี่ยถึงไม่สามารถแบบทำไมใครบางคนเอาเป็นว่าเพื่อนๆนะครับผมที่ ไม่สามารถใช้ skill ฮิมังกาซอได้เป็นเพราะอะไรไปดูกันนะครับผม หนึ่งเลยนะเพื่อนๆที่มีนาฬิกา Alien Force เนี่ย นะครับผมเป็นกันบ่อยก็คือใช้ฮิมังกาซอเนี่ย skill ไม่ติดใช่ไหมในดันนะผม หรืออาจจะนอกดันก็ตามแต่นะครับ แต่ผมจะให้ดูนะครับว่าที่ผมทำ skill ได้และยังทำได้อยู่นะครับผม ก็คือ เพื่อนๆอาจจะต้องมีนาฬิกา ultimate นะครับผม นะครับนั้นเดี๋ยวผมลงดันนี้ให้ดูเลยแล้วกัน นะครับผมดันนี้ปึ๊บดันดินเอเลี่ยนนะฮะ ว่าผมตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมก็ยังใช้ได้ปกตินะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ไม่ได้ก็คือ เพื่อนๆที่ใช้นาฬิกา Alien Force นะครับผม นะครับก็คือจะไม่สามารถใช้ skill แบบ ที่ผมใช้ในดันได้โอเคเรามาดูกันว่า มันใช้ไม่ได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมี ultimate แล้วมันก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับดูนะครับ ดูนะเนี่ยนะครับผมมันก็จะประมาณนี้มันจะ bug หน่อยเด้งกระเด้งหน่อยนะครับเพื่อนๆอ่ะ ก็ใช้ประมาณนี้ปุ๊บ ไป เราก็ดู wave นะผม wave 2แล้ว wave 3แล้วนะครับ มีเพื่อนๆหลายคนประสบปัญหาใช้ไม่ได้ใช่ไหม ก็นี่แหละครับคลิปนี้ครับดูให้จบ นะครับเพราะว่าผมบอกละเอียดเลยนะครับเพราะก็คิดว่าละเอียดอยู่นะ ครับก็ลงดันนี้ดูนะครับ นี่ครับก็ยังใช้ได้มาถึงปัจจุบัน นะครับผมนี่ก็จนจบดันเลยนะเร็วมากนะครับ แล้วผมก็จะไปทดสอบให้ดูนะครับผมไป reclass แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น Omnitrix Alien Force ให้ดูนะครับผมว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ก็ผมทำคลิปนี้มาเพื่อตอบคำถามเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมว่าทำไมเพื่อนๆใช้ skill ฮิมังกาซอ ในดันไม่ได้นะครับผมมันก็คือนะครับเพื่อนๆก็ต้องมี ultimate trick ก่อนอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือว่ามัน หรือเขายังไม่ได้แก้ bug ฮิมังกาซอกันแน่นะครับผมแต่เหมือนเขาจะตั้งใจนะเพราะว่า Alien Force เพื่อนๆไม่สามารถทำ bug ไอ้ skill แบบนี้ได้เพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำเล่นเกมง่ายเกินไปนะครับผมนะครับก็เหมือนตอนที่เขาเปลี่ยนนาฬิกา Omnitrix ให้เพื่อนๆเองนะครับผมโดยอัตโนมัติตั้งแต่เลเวล190หรือว่าเลเวล100กว่า100 200กว่าเขาก็จะเปลี่ยนเป็น Alien Force ให้เลยนะครับผมน่าจะเป็นระบบใหม่ของเขานะ ซึ่งเขาคงไม่อยากให้ฟาร์มเวลเผื่อเพราะว่ามันเพื่อนๆก็คงจะไม่ได้เล่นเอเลี่ยนใน Alien Force ไงแต่ว่ามันก็จะนานไงครับนะครับไปเราก็ไปดูกันว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมไปลองเปลี่ยนเป็น Alien Force กันโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเป็นนาฬิกา Alien Force แล้วเรียบร้อยนะผมแต่ว่ามัน bug อะไรครับนี่นาฬิกาฟิวชั่นกันนะครับ นะฮะก็มาดูกันนะผมว่าผมจะไซส์ <laughs> ผมจะไซส์แล้วเอาจะไซส์แล้วครับนี่ดูนะผมว่าผมจะใช้ skill ฮิมังกาซอได้ไหมไปแล้วก็ไปดูกันนะครับ ก็นะครับดูปุ๊บ โอเคใช้ไม่ได้นะเพื่อนๆนะครับ ก็ นะครับตามที่เห็นเฮ้ยใช้ได้ปะทำไมมันเหมือน skill ล่องหนเหรอ อ๋อมันเหมือนมี skill แหละเพื่อนๆเพราะว่ามอนมัน stun นะครับผมมันหยุดนะเนี่ยนะครับมันเหมือนโดน skill แต่ว่า skill มันล่องหนเหมือนแบบว่ามัน bug skill นะ skill มัน bug ไม่มี damage ไม่มีแอนิเมชันนะครับผมเพื่อนๆซึ่งก็อย่างนี้แหละครับผมตามนี้เลยเขาห้ามไม่ให้เพื่อนๆหรือเขาห้ามไม่ให้เพื่อนๆใช้ skill ฮิมังกาซอเนี่ยตอนที่เพื่อนๆเป็น Alien Force นะเพราะว่ามันจะจบดันเร็วแล้วทีเนี้ย เพื่อนๆก็จะเล่นนาฬิกา Alien Force แป๊บเดียวเพื่อนๆก็จะไปเล่น Ultimate ได้แล้วไง ก็เหมือนในดัน Ultimate นะครับผมเขาก็กันเกรียนนะเพราะว่ามันจะง่ายเกินนะครับ เหมือนเขาตั้งใจแหละให้ตั้งใจมาแล้วว่าถ้าใครเจอ bug นี้ก็ทำได้เลยนะครับแต่คุณจะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณ มีอันเฮ้ยเดินออกมาข้างนอกเลยเหรอเฮ้ยออกมายังไงอ่ะ นะผม <laughs> แล้วก็คือแบบว่าให้เพื่อนๆอ่ะ นะครับ ให้เพื่อนๆนะทำ Ultimate Trick ก่อนนะครับผมพอเพื่อนๆทำ Ultimate Trick เสร็จแล้วแล้วแปลงร่างเป็นฮิวมังกาซอเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถใช้ skill แบบที่ผมใช้ในคลิปได้เลยนะครับผม ก็อันนี้มาตอบข้อสงสัยของเพื่อนๆแล้วนะครับผมว่าทำไมเพื่อนๆใช้ skill ฮิวมังกาซอไม่ได้เลยนะครับ นะฮะ ก็คือเพื่อนๆก็ต้องมี Ultimate ก่อนนะครับผม มันก็ไม่ต่างอะไรเลยนะครับมี Ultimate ก็ใช้ตัวอื่นฟาร์มได้แล้วแต่จริงๆฮิมังกาซอก็ฟาร์มเร็วสุดนั่นแหละ นะครับ ก็มาบอกแล้วนะผมคลิปนี้ นาฬิกา Alien Force แปลงร่างเป็นฮิมังกรซอได้ก็จริงแต่ไม่สามารถใช้ในดันได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆต้องมี Ultimate ก่อนถึงจะใช้ skill แบบรัวๆนั้นได้ อาจจะเป็นความตั้งใจของ dev นะครับผม ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ bug อะไรหรอกครับแค่เขาไม่อยากให้เพื่อนๆฟาร์มเวลเร็วเกินไปในตอนที่เพื่อนๆใช้ Alien Force นะนะครับก็มีประมาณนี้คลิปนี้ก็ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะผม ไปแล้วจ้า